นักล่าสมบัติกลุ่มนี้เจอตู้เซฟในแม่น้ำแห่งหนึ่งครับ พวกเขาก็นำมันขึ้นมาใช้ค้อนตีตีทุบๆเพื่อพยายามเปิดมัน แต่ก็เปิดมันไม่ได้ พวกเขาก็เลยนำตู้เซฟนั่นกลับบ้าน ใช้อยู่หลายวิธีเลยในการเปิดมัน แต่ก็เปิดไม่ได้อยู่ดี พวกเขาก็เลยใช้เครื่องตัดเหล็ก ตัดไปที่ยึดของประตูตู้เซฟทั้งบนและล่าง จากนั้นก็ใช้ค้อนทุบจนฝามันอ้าขึ้นนิดนึง ตามด้วยใช้ชะแลงงัด จนฝามันได้เปิดออก ในที่สุดพวกเราก็ได้เห็นสิ่งของที่อยู่ข้างในนั้นแล้ว มีอยู่เยอะแยะเลย ทั้งเงิน แผนที่ และกล่องไม้แปลกๆ นักล่าสมบัติกลุ่มนี้ก็ค่อยๆหยิบของที่อยู่ข้างในออกมา อย่างแรกก็คือเงินที่เป็นแบงค์ ตามด้วยเหรียญโบราณ และกระดาษแปลกๆ ดูเหมือนว่าจะเป็นแผนที่สมบัตินะครับ และมีกล่องปริศนาด้วย พวกเขาก็พยายามเปิดกล่องนั่น แต่ก็เปิดมันไม่ได้ มันมีแม่กุญแจล็อกเอาไว้อยู่ เอาไว้เปิดทีหลังก็แล้วกัน พวกเขาก็ค่อยๆหยิบเงินที่อยู่ข้างในนั้นออกมาจนหมด จากนั้นพวกเขาก็เริ่มงัดลิ้นชักของตู้เซฟ ก็ได้เจอกับเงินอีกแล้วครับ เงินที่อยู่ข้างในตู้เซฟนี่มีเยอะจัด อือหือ มีหลายปึกเลย รวยจัดอะถ้าเอามาแลกเป็นเงินไทยน่าจะได้หลายบาทอยู่นะ ของข้างในนั้นยังไม่หมดครับ ยังมีทองคำอยู่อีกสามแท่ง พวกเขาก็หยิบมันออกมา เอาล่ะ ถึงตาของกล่องปริศนาแล้ว พวกเขาก็ใช้เครื่องตัดเหล็ก ตัดไปที่แม่กุญแจที่ล็อกกล่องใบนั้นเอาไว้ ในที่สุดพวกเขาก็เปิดมันได้แล้วนะครับ ข้างในกล่องก็มีแท่งทองคำอยู่อีก สองสาม แท่งที่ถูกซุกซ่อนอยู่ข้างในนั้น ที่เหลือก็เหลือลิ้นชักอันสุดท้ายที่ยังไม่ได้เปิด พวกเขาก็เลยใช้ค้อนทุบงัดงัดแงะแงะมัน ในที่สุดก็เปิดมันจนได้ ข้างในนั้นก็มีเงิน แผ่นดิสแผ่นซีดี และก็แท่งทองคำอีกอันหนึ่งครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าชายกลุ่มนี้จัดฉากหรือเปล่าครับ